สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่นะครับ <coughs> คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ เมนูอาหารตามสั่งเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็คือ ผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับการเลือกใช้คะน้านี่เราต้องดูให้ดีนะครับบางทีถ้าเกิดคะน้านี่เริ่มแก่เนี่ยก็จะเป็นเส้นใช่ไหมครับ ให้เราปอกเปลือกก่อนนะครับ ปอกเปลือกให้หมดก่อนนะครับลอกอย่างนี้เลยนะครับนี่ลอกเป็นแผ่นไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปอกเปลือกออกเนี่ยเวลาลูกค้าทานก็จะเหมือนกับทานอ้อยนะครับ ก็คือต้องขายออกนะครับนี่ฮะปอกให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ บางร้านนี่มักง่ายมากนะครับคือแค่เอามาทุบๆแล้วก็หั่นเลยนะครับผมเคยทานอยู่ถือว่ามักง่ายมากนะครับ อันนี้ต้องใส่ใจสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับวิธีการหั่นก็ คือถ้าเกิดเป็นก้านแบบนี้นะครับให้เอาใบบางส่วนด้านข้างนี้ออกแบบนี้ก่อนนะครับ คือบางร้านนี่ก็จะ ใส่ไปทั้งใบเลยนะครับ หั่นไปหมดเลย นะครับทำให้ดูเยอะนะครับจริงๆแล้ว ใบถ้ามากไปก็ไม่ดีนะครับมันจะ เหม็นเขียวด้วยนะครับฉะนั้นเราก็ เอาออกก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นใบยอดเราก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับออกสักเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ต้องออกหมด ถ้าเป็นต้นใหญ่สักหน่อยนะครับเราก็ผ่าสักนิดนึงนะครับเพื่อที่ไม่ให้ใหญ่เกินไปแล้วก็จะได้สุกง่ายนะครับแล้วก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนก็ได้หรือจะเป็นเฉียงๆก็ได้แล้วแต่ ถนัดนะครับแต่ว่าอย่ายาวมากบางร้านนี่เห็นเป็นท่อนแล้วทำเป็นเฉียงๆแหลมๆนะครับโอ้โหเวลาทานก็ทานยากนะครับ ก็ความยาวก็ประมาณสัก2 เซนนะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ จริงๆแล้วคะน้า1จานนี่ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมหั่นให้หมดเลยเพราะว่า ผมทานเองด้วยแล้วก็ไม่รู้จะเหลือแล้วก็ไปทำอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็นำคะน้าไปลวกก่อนนะครับลวกให้สุกก่อน บางท่านอาจจะไม่ลวกก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วก็คือชอบเอามาลวกก่อนนะครับมันก็จะทำให้เรามั่นใจว่า คะน้านี่สุกแน่นอนครับเวลาเราผัดจะได้ไม่เหม็นเขียวนะครับ เสร็จแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะครับ น้ำก็ไม่ได้น้ำแข็งน้ำเย็นนะครับ ก็คือเป็นน้ำธรรมดานะครับ สำหรับหมูกรอบก็ไม่ต้องเยอะนะครับ แต่อันนี้เป็นหมู เป็นเนื้อหมูเลยครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาจะมาทำหมูกรอบนะครับ ก็เลยเอาเป็นเนื้อหมูเลยแล้วกันนะครับ ทอด ก็1จานนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ประมาณสัก5ชิ้น10ชิ้นนะครับ ก็ดูเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีคะน้าเข้ามาเป็นส่วนช่วยนะครับ คราวนี้มาถึงขั้นตอนการผัดนะครับ สำหรับผมแล้วก็คือจะใส่เครื่องไปเลยนะครับ ผัดแบบง่ายๆนะครับ รวดเร็วนะครับ ก็คือ เอา คะน้าขึ้นจากน้ำนะครับ แล้วก็ตามด้วย พริกแดงนะครับ สับหยาบๆนะครับ หรือจะละเอียดก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบหยาบๆจะดูสวยงามนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ นี่เลยนะครับ ตามด้วยหมูกรอบนะครับ อันนี้ผมหั่นเพิ่มลงไปอีกนะครับ เพราะว่าให้มันหมดไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ปรุงง่ายๆเลยนะครับ ซอสหอยนะครับ ใส่ลงไปเลย ซอสฝาเขียวนะครับ ดูปริมาณนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่นะครับ ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวอย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็ม คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับ เต้าเจี้ยว ท้ายก็น้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปเลย ชอบหวานก็หวานนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่ นิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็น้ำซุปที่มาจากข้าวมันไก่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเทผสมลงไปเลยนะครับ ก็เริ่มผัดเลยครับ ใส่น้ำมันลงไป อย่างที่บอกนะครับ น้ำมันไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ในเมื่อพอเราเคลือบกระทะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เทออกนะครับ หลังจากนั้นก็เร่งไฟให้แรงๆสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยเร่งแรงๆเลยครับ นะครับถอยมาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่เราผสมไว้นะครับ ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนู คะน้าหมูกรอบนะครับหน้าตาก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับคลิปหน้าเรามาติดตามอาหารตามสั่งอีกหลายๆเมนูกันนะครับ สวัสดีครับ